ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปรายการวันนี้ผู้เฒ่าร้องทุกข์ครับมาพบกัน ทุกๆวันเสาร์นะฮะวันนี้ถ้าบันทึกรายการถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แนะนำตัวกระผมเสกสรรแสนภูมิหรือหมู่ทองเลือดไทย คนจริงคนจังคนดังบ้านนอกอดีตสสเสียงสวรรค์ ตัวแทนชนชั้นชาวไร่ลูกชาวนาที่กล้าหาญจริงจังจริงใจพึ่งพาอาศัยได้ อำลาจากทางการเมืองไปอยู่ในกระท่อมนา ข่าวสารต่างๆอาจจะไม่ลึกอาจจะไม่ใช่เหมือนนักวิชาการ แต่เล่าประสบการณ์ต่างๆให้ฟังนะฮะกราบขอบพระคุณนะที่ท่านติดตามรับชม อขอกราบเรียนว่าบันทึกคลิปรายการออก YouTube นี้ไม่ประสงค์จะเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองไม่ใช่เลย ไม่ประสงค์จะให้เด่นให้ดังให้ไปถูกใจใครหรือไปขัดแย้งกับใครนะอันนี้โปรดทำใจด้วยถ้าท่านเกิดกดมาเจอโดยไม่รู้เรื่องไม่ไม่ได้ ตั้งใจจะชม นะฮะแต่ท่านชมท่านกดติดตามให้ด้วยก็จะเป็นน้ำใสใจดี นะวันนี้ก็คงจะเป็นควันหลงของการ อภิปรายไม่ไว้วางใจครับ คงรายการของเราเป็นผู้เฒ่าร้องทุกข์แต่ในวันนี้ไม่ร้องทุกข์แต่เล่าให้ฟังว่าเขามีเหตุการณ์การอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างที่พี่น้องประชาชนคนการเมืองทั้งหลายเขาชมกันภาคโทรทัศน์ไปแล้ว แต่พอมีการอภิปรายเนี่ย นะมันก็จะมีการโหวตโหวตก็คือยกมือเห็นด้วย เห็นเห็นด้วยกับกับญัตตินะเห็นด้วยญัตตินี่แปลว่าฝ่ายค้านเห็นด้วยที่เขาตั้งข้อกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์บริหารราชการไม่ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย ล้มเหลวผิดพลาดนี่คือเห็นด้วย นะผู้โหวตก็จะโหวตเห็นด้วยนี่คือโหวตไล่นะโหวตไล่รัฐบาลคือโหวตแบบฝ่ายค้าน แต่ถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่เห็นด้วยคือไม่ใช่ คุณโจมตีรัฐบาลมาแต่ผม ว่าไม่ใช่นะ ผมว่าแกดีอยู่นะเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่เห็นด้วยตามญัตตินะอันนี้เขาทำความเข้าใจนิดนึงเนาะ <laughs> ในฐานะผู้ที่เคยผ่านสภาเกือบสิบห้าปี นะฮะก็เลยเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ใช่เป็นอวดเก่งอวดอะไรนะอำลาจากมาก็นานเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับผมก็เรียนว่านี่คือการโหวตคำว่า เห็นด้วยกับญัตติแปลว่าไล่รัฐบาลไม่เห็นด้วยคือเชียร์รัฐมนตรีหรือ เชียร์ ท่านนายกที่เขาอภิปรายท่านไม่เป็นความจริงอะไรเงี้ยนะผลมันก็ออกมาแปลกดีนะ เออมันแปลกดีกล่าวคือท่านพลเอกประยุทธ์นะนะฮะ ผ่านผ่านผ่านได้ผ่านแล้ว รู้สึกจะเสียงน้อยกว่าพลเอกประวิตรอะไรประมาณนี้พลเอกประวิตรนะดูว่าผลงานท่านไม่เด่นชัดไม่อะไรนะหรือไม่ถูกอภิปรายหนัก แต่ก็คะแนนท่านก็ดีครับท่านท่านผู้ชมนะฮะครับในในการอภิปรายครั้งนี้ข้อมูลที่อยากจะมาเล่าท่านผู้ฟังฟังก็คือพลเอกประยุทธ์นี่เปลี่ยนเปลี่ยน character เนาะเปลี่ยนเปลี่ยนใน บุคลิกใช้คำนี้ก็ได้เปลี่ยนบุคลิกการตอบอาจจะมีเทรนเนอร์ท่านก็ได้นะเทรนเนอร์ก็ถือว่า train ดีนะ คือพลเอกประยุทธ์นี่ว่าไปตามตรง ท่านพูดพูดท่านพูดเก่งไหมเก่งนะไม่ใช่ไม่พูดไม่เก่งเก่ง ท่านมีข้อด้อยยังไงเสียงของท่านน่ะ ผมเป็นผู้ประกาศ ผ่านการสอบผู้ประกาศทั้งทีวีวิทยุมานี่นะคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้เสียงจังหวะไม่ถูกเท่านั้นเอง อันนี้ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวคือท่านพูดค่อนข้างไม่มีเว้นวรรค นะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ท่านไม่เก่งนะเก่งสมองไวปากก็เลยไวตามสมอง ท่านพูดไม่มีเว้นวรรคเข้าใจค่อนข้างยากคำเน้นไม่เน้นนี่นี่คือข้อเสียของท่านแต่ตอนนี้ผมเหมือนว่า เราไม่ได้บอกท่านเราไม่อยู่ใกล้ชิดแต่ท่านรู้เรื่องไงท่านรู้ตัวฮะคือการตอบ พวกฝ่ายค้านครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ตอบให้ฝ่ายค้านเข้าใจนะฝ่ายค้านยังไงยังไงมันก็ไม่เข้าใจ เออมันไม่เข้าใจมันจะไล่อยู่นั่นแหละว่าไม่ดีก็ไม่ดีที่มันไล่นี่มันก็จะออกมาแทนนะมันอยากมานั่งบริหารแทนธนาธรเข้าสภาไม่ได้ก็ยังจะแอบไล่ตัวเองก็หวังจะมาเป็นนายกนั่นน่ะเออ นะจะเป็นนายกยังไงเพราะตอนนี้ภาพลักษณ์คำว่าแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องประชาชนที่เขาจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์นะเขาชื่นชมมันมีมากเหลือเกินนะ กระแสตรงนี้ก็ทำให้หนึ่งหญิงสองชายธนาธรปิยบุตรและช่อเนี่ยอ่อนลงไปโดยอัตโนมัติเลยอ่ะอ่อนลงไปเลยข่าวก็ไม่ค่อยทำอ่ะ นะการที่มาเดินขบวนที่จะผลักดันบีบบังคับให้สี่คนที่ถูกจับไปนั่นน่ะถูกการปล่อยตัวก็ดูเหมือนคนแนวร่วมเข้ามาน้อยมากหลงเหลงเลยอ่ะ หลงเหลงเลยอ่ะย้อนกลับมาก็คือพลเอกประยุทธ์ได้ใช้คำพูดยังไงได้ใช้คำพูดคือ ผมนะอยู่ในสภามายาวนานนะออกมาจากสภาก็มานั่งดูเขาเนี่ยมันก็ยาวนานพอสมควร ผมอยากจะบอกว่าฝ่ายค้านเที่ยวนี้เนี่ยพกเอาความแค้นเลยนะ เออพกเอาความแค้น ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกูจะกินหัวกูจะกัดคอมึงอะไรอย่างนี้เลยนะ คือพูดนี้ใส่อารมณ์แบบเต็มที่เลยให้มันตื่นเต้นเร้าใจจะได้แนวร่วมแต่ไม่ใช่ พอเขาอภิปรายไปแล้วหลายอย่างมันสะท้อนภาพลักษณ์ของเขาออกมา ที่ว่าพลเอกประยุทธ์เที่ยวนี้ตอบตอบคำถามเพื่อให้ประชาชนเข้าใจคือไม่ต้องตอบยาว พอประเด็นมันเกิดปี๊ดขึ้นมาว่านายกทำแบบนี้ก็ขอยกมือขึ้นอภิปรายตอบเลย นะแล้วก็ไปแล้วก็ไปเสียดเหมือนกันนะเสียดสส ของฝ่ายพรรค ก้าวไกลคือสสพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องขอบอกนะเขาเป็นสสสมัยแรก เป็นสสแบบหลงมานะหลงมายังไงหลงมาตามรัฐธรรมนูญไงรัฐธรรมนูญนี่นะอาจารย์มีชัยร่างเพื่อที่จะไม่ให้ อดีตนายกคนหนึ่งมาได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าคะแนนทุกคะแนนไม่ทิ้งน้ำไง นี่แหละ เขาเลือกสองคะแนนสามคะแนนสี่คะแนนทั่วประเทศพวกโลกโซเชียลพวกวัยรุ่นทั้งหลายเขาชื่นชอบ ปิยปิยบุตรธนาธรเนี่ยก็เลยเลือกสะสมมาก็เลยได้สสปาร์ตี้ลิสต์มากเลยนะในอนาคตใหม่เดิมนะแล้วก็ลดมาเปลี่ยนมาเป็นก้าวไกลอ่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะมาเป็นสสครั้งแรกก็คือแบบว่า นะกะว่าที่จะล้มรัฐบาลเลยก็ตะโกนใส่เลยกันอย่างเงี้ย นะแล้วก็เป็นการบ่งบอกคำตอบคำตอบของท่านนายกก็ชัดว่า เตี้ยนะคุณเตี้ยหลังมอบอ่ะ <laughs> คือแปลว่าแทงอ่ะ คือไม่ต้องพูดยาวและมีแทงกลับ เนี่ยไม่แทงกลับไม่ได้ฮะ แทงกลับพลเอกประยุทธ์เท่าที่ผมดูเนี่ยแทงกลับหลายหลายคนนะแต่ว่าที่ผมจำได้ก็คือยายเตี้ยคนนี้น่ะเป็นคนไปประกันตัวของพรรคก้าวไกลอาประธานโทษเป็นสส บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแต่ไปประกันตัวกลุ่มที่เดินม็อบกลุ่มชูสามนิ้วอ่ะจะไม่ให้บอกว่ากลุ่มนี้หนุนม็อบได้อย่างไร เออนายกพูดปุ๊บคนที่ไม่เคยรู้เรื่องว่าใครหนุนม็อบก็เริ่มชัดขึ้นเห็นไหม ไอ้เตี้ยอีนางเตี้ยดีนะว่าพูดคุณเตี้ย <laughs> ถ้าพูดอีนางเตี้ยหนุนม็อบแล้วนะมันจะแสบขนาดไหนหรือว่าไอ้พวกคนต่ำหนุนม็อบอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นนะคือคำแทงของท่านนายกตอบไม่ยาวเกินไปแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำนี่คือการแก้ปัญหาบุคลิกหรือคำพูดของของท่านนะ ครับแต่ว่านายกรู้ตัวและก็ปรับตัวเองในส่วนนี้ผมก็ให้คะแนนตรงนี้ว่ามันต้องแทงพวกนี้เออมันต้องแทงฮะมันก้าวร้าวเหลือเกินกริยามารยาทผมก็เคยเป็นฝ่ายค้านผมเคยเป็นดาวสภาด้วยนะเออออกทีวีเขานั่นเลยดาวสภาอันดับสามอันดับสี่เลยนะ เออไม่ใช่เล่นๆนะ เสกสรรแสนภูมิเนี่ยเออ แต่คือบอกว่าไม่ได้ก้าวร้าวอภิปรายด้วย น้ำเสียงนะที่น่าฟัง นะแต่ข้อมูลดีอ่ะประมาณนี้แต่พวกนี้โอ้โหมันจะมันจะกัดคอมันจะดูดเลือดแดกคูล่าเลยนะมันเป็นแบบนั้นส่วนที่รายที่สอง นะอันนี้เป็นพรรคเพื่อไทยนะ คือหมายถึงท่านนายกชมเชยท่านนายกวันนี้ไม่ได้ว่าผู้เฒ่าไม่ได้มาร้องทุกข์แต่ผู้เฒ่ามาบอกว่าชมว่า ผู้เฒ่านายกนั้นทำตัวดีนะตอบคือแทงคือก็คือคนหนวดเคราเยอะๆมันชื่ออะไรสลันสลันสลันเกตนี่ก็อยู่ทันนะอยู่ทันกับผมอยู่ นะเคยอยู่พรรคเดียวกันเนาะ ไทยรักไทย แล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อเป็นสรันวุฒิ เคราเขานี่หนวดเขาเนี่ยที่จริงเนื้อหาไม่มีอะไรนะคนนี้เล่น action อย่างเดียวนะเล่นทุ่มเสียงเล่น action อย่างเดียวนะแต่คราวนี้โดนโดนสวนสวนตรงไหนตรงที่ว่า ผมไปได้ข้อมูลจากประเทศต่างๆผู้นำประเทศต่างๆพลเอกประยุทธ์ตอบฮะแต่มีการสวนว่า บุคลิกของคุณนี่หรือ ที่จะไปพบผู้นำประเทศอ่ะ หยาบๆก็คือน้ำหน้าอย่างมึงนี่เหรอประธานโทษน้ำหน้าอย่างคุณนี่เหรอ จะไปพบนายกประเทศน้นประเทศนี้ประธานาธิบดีประเทศน้นประเทศนี้มันไม่น่าใช่ นายกว่าอย่างเก่งก็พบได้แค่ท่านเนี่ยเพราะท่านไม่ถือตัว <laughs> ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แทงกลับแทงกลับหน้าเสียไปเลยทีเดียวนะรวมความก็แปลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ส่วนมากมันจะมีแต่ฝ่ายค้านเป็นดาวสภาแต่คราวนี้ฝ่ายรัฐบาลนายกเป็นดาวสภาอันนี้ชาวบ้านเขาให้นะชาวบ้านให้คะแนนไม่ได้โหนนะไม่ได้โหนกระแส นะส่วนความแตกแยกตอนนี้ก็เกิดขึ้นนะเป็นธรรมดาของการอภิปรายที่จะมีการแตกแยกและเจ็บปวดมากก็คือพรรคพลังประชารัฐโดยกลุ่มอะไรนะมานามเดียใช่มาดามเดีย เขาเรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์เนี่ย งดออกเสียงพรรค ภูมิใจไทย ตัวสำคัญเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะโอกาสหน้าจะเล่าให้ฟัง นะครับแต่ที่เจ็บปวดมากเหลือเกินนะ ในการอภิปรายครั้งนี้ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ จะเป็นเวรกรรมที่พรรคประชาประชาธิปัตย์นะฮะโดยเฉพาะพี่ชวนเคยพยายามสร้างให้คนภาคใต้เนี่ยเข้าใจว่าถ้าอยู่ใต้ต้องเลือกประชาธิปัตย์ได้ผลมาเยอะหลายหลายสมัยนะ แต่คราวนี้นะ รู้ไหมว่ามันทำให้ประเทศชาติแตกแยกกัน เออแตกแยกกัน นะเป็นอย่างนั้นแต่ณบัดนี้นะก็เลยอยากจะบอกว่า นะแต่ณบัดนี้ก็เลยจะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยมีบาปบาปยังไงครับ บาปสสขออนุญาตครับท่านผู้ชม ขออนุญาตครับท่านผู้ชม <laughs> มีความไม่พร้อมนะขอขอประทานโทษ พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งไม่ค่อยมีนะ ผมอยู่สภาขาดสองเดือนครบสิบห้าปีเนี่ย ไม่ค่อยมีนะสสเนี่ยไม่ไว้วางใจหัวหน้าพรรค อย่างเก่งก็รัฐมนตรีในพรรคก็พอพอมีบ้าง นะพอมีบ้าง พรรคร่วมรัฐบาลพอมีบ้างแต่คราวนี้สสประชาธิปัตย์น่าจะสามคน ไม่ไว้วางใจหัวหน้าพรรคตัวเองครับเป็นเรื่องที่ตลกไม่ออกนะตลกแล้วจุลินยิ้มไม่ออกเลยนะเป็นบาปของประชาธิปัตย์ที่มักจะยกตียกดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นตอนนี้บาปกรรมบาปกรรมนะครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคือผลพวงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะข่าวที่ผ่านมานะเสียงทุกคนก็ผ่านนะกับผมเสกสรรแสนภูมิกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้ ขอบพระคุณครับผม